สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุขคนเด้อ มื้อนี้สาวพรก็ออกไฮ่ออกนาคือเก่าเนาะพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้เกี่ยวข้าวดอกเนาะ เพราะว่ามันก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนก็ตกดุอยู่หั้นแหละ ช่วงนี้ก็เลยยุติไว้ก่อนเนาะ มื้อนี้ก็สิพาไปเบิ่งพ่อกับบ่าวจอน เพิ่นก็ไถบ่อนเฮ็ดฮั้วในเถียงใหม่แหละพี่น้อง ไถว่าสิปลูกผัก แต่ว่าก็บ่ได้ปลูกตอนนี้ดอกเนาะ ให้เบิดช่วงหน้าฝนก่อน หรือว่าเกี่ยวข้าวแล้วพู้นแหละพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ก็ฝนตกใส่แล้วก็ปลูกผักเลย มันบ่มักกับน้ำฝนเนาะ ฝนตกใส่ดุแล้วมันก็ตายนะพี่น้อง ก็สิไถหน้าดินไว้หั้นแหละเนาะ ก็สิไปเบิ่งพี่น้องว่าเพิ่นไถกว้างส่ำใดเนาะ ว่าบ่อนเพิ่นสิเตรียมปลูกผักก็สิกว้างส่ำใด เพราะว่าข้อยก็ยังบ่ได้ย่างไปในหั้นเนาะพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้อง ก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะ ตอนนี้พ่อเพิ่นก็ไถอยู่เนาะ อันนี้ก็สิเป็นบ่อนใกล้ๆ กับน้ำส้างเนาะพี่น้อง ไก่เป็ดมันก็หากินขี้กระเดือนเนาะนี่ กำอยู่พี่น้องเอ้ย ไถก็ไถเลิกๆ ลงแหน่เนาะ ว่าจะปลูก ไถถิ่มไว้ซะก่อนนะพี่น้อง นี่แหละ น่าจะแล้วข้าวพู้นแหละ จึงจะได้ลงมือปลูกผักปลูกหยังก็ได้เนาะ ก็ปลูกไว้พอได้กิน พอได้บ่ต้องซื้อแหละพี่น้อง เป็ดไก่ก็หากินขี้กระเดือนพอมันเอง อันนี้สิเป็นบริเวณในฮั้วเนาะ ว่าฮั้วเราก็อ้อมแล้วแหละพี่น้อง บ่อนที่ไถกันเด้พี่น้อง นี่เป็นบ่อนน้ำส้าง ก็สิเฮ็ดส่ำนี้เนาะ มันจั่งบ่ไกลนะ ทางพุ้นสิเป็นหนองหั้นแหละ เป็ดไก่ก็แซวๆ อยู่ <laughs> อีดีดี ดีดี เข้าไปเฮ็ดหยังดีดี มาแม่ลูก เบอร์เกอร์ อ่ะ เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์ก็มานอนเบิ่ง เบอร์เกอร์บ่ นอนเบิ่งเจ้าไถดินบ่ลูก เป็ดไก่ก็ถ้าเกี่ยวข้าวแล้วก็บ่ได้ให้มันอยู่ในฮั้วดอกเนาะ ก็สิให้มันอยู่นอกฮั้ว ถ้าให้เกี่ยวข้าวแล้วเบิดก่อนพี่น้อง ตอนนี้บ่าวจอนก็ไปไถเปลี่ยนพ่อเพิ่นเนาะ ไถก็สิไถลงเลิกๆ เนาะพี่น้อง มันก็ค่อนข้างจะไถยากอยู่ เพราะว่าเฮาปักหมากไถลงเลิก เป็ดไก่ก็หากินขี้กระเดือนแซวๆ กินแมงไม้แมงตอกหั้นแหละเนาะ ก็กว้างเติบได้อันนี้ก็เนาะ คำส่ำปลูกผัก บ่ได้ว่าแต่ผักแหละ อันปลูกเครื่องอยู่ของกินสารพัดนี่แหละเนาะ เดี๋ยวว่าเลือดสะดอก ผลินขี้ดินแดงเลยใช่มา ลิ้นขี้ตมมาพี่น้อง ระวังเหยียบไก่ หนีแม่ไก่ตัวนี้ มันก็หนักแต่เนาะ พอปักลงเลิก คำเฮาไถนายังว่าเฮาสิบ่ได้ไถขนาดนี้เนาะ ไถไว้พี่น้อง แล้วเกี่ยวข้าวให้วิดน้ำฝนหลายๆ ก่อนเนาะ ถ้าปลูกผักอัน น้ำฝนยังตกลงมาใส่คู่มื้อจังซี่ ผักตายเบิดพี่น้อง จักมันเป็นหยังเนาะ มันแน่นแน่ หัวหญ้าจักอีหยัง โด้ เอ้ย หนีแม่โด้ รถไถสิโคมเด้อโด้เด้นี่ หมานี่ หมาชั่วนี่ ไก่เป็ดก็ตื่นเต้นนะคะ เก็บกิน เก็บกินขี้กระเดือน เก็บกินแมงไม้เนาะ โอ้ ทั้งผู้แตกโคบโคบ เอา เพิ่นปบรถ เอา ถ้าจะไถแล้วก็ใช้เวลาอยู่เนาะ มันก็ส่ำนาไฮ่หนึ่งพี่น้อง ส่ำนาร่องหนึ่งแถวหนึ่งแหละ เฮ็ดบัดนี้ เฮ็ด มันหนักเนาะ <laughs> ไก่ก็ยาวยาว ไถไว้ปลูกผักพี่น้อง ก็บ่ได้ปลูกเครื่องอยู่ของกินสารพัดหั้นแหละเนาะ พอได้กิน ปลูกพอได้กิน พอบ่ได้บ่ซื้อนะ โอ้ รถมันขวัด มันหนักติ ปักลงเลิกเนาะ ดินผัดดิน วังโคมเป็ดโคมไก่ นี่สิเป็นรถไถคันเก่าเนาะ รถไถคันใหม่อยู่เฮือนเนาะ โอ้ พวกนี้มันบืนเลย โด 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 ตามหลังคักแท้ ย่างนำอยู่โดนะ นี่พี่น้อง บัดจักหน่อยอันดับแรกเพิ่นก็คือสิเอาต้นกล้วยต้นหยังแล้วมาปลูกก่อนเนาะ ให้แล้วยามเวียกยามงานก่อนเนาะ ให้วิดยามนี้ก่อน วิดยามเกี่ยวข้าวไปก่อน ช่วงนี้ยังบ่ค่อยว่างเนาะ เอากกกล้วยอยู่เฮือนมาปลูกเป็นคุ้มเป็นคุ้มนะพี่น้อง นั่น เห็นเขาเจ้าแล่นมาใส่เขาเจ้า แต่หันบ่ได้คบเขาดอก ขาหัว มาแต่หาแมงคาบบ่นะ หรือมาแต่หาต่อ บ่าวแง้มกับน้องเพิ่น คนเถียงหลังนั้นเนาะ หาโตอยู่นาเบิดมื้อนี้ แลงเอาอีดีดีกับอีดุงดุยเข้าบ้านเนาะ แต่ดินทราย ลองปลูกลองเบิ่ง กะใส่ฝุ่นขี้งอกขี้งัวแหละ บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ ดีดี ดีดีก็มานอนก่อน ขี้ไถบ่ลูก หือ จ่อยลงนางดีดี หว่าง 3-4-5 มื้อขึ้นหลังแท้งลูกเนาะพี่น้อง มันเป็นหยัง ดี ท้องปุ้ง โอ้โห โอ้โห เพราะว่าแท้งลูก งัวก็แท้ง หมาก็ยังมาแท้งลูกอีกปีนี้ มุม อ้าย นั่งคักแท้มุม นั่งคักแท้มุม มุมเอ้ย ตอนนี้เพิ่นก็ไถแล้วแหละเนาะพี่น้อง นี่เด้ก็ประมาณนี้แหละเนาะ อันนั้นก็เป็นลักหัวเรือจักเรือจักลักเรือน้อยหนึ่งเนาะ อันเด้พี่น้องก็ยาวไปฮอดพู้น ก็ประมาณนี้แหละเนาะเพิ่นก็ไถไว้ซะก่อนหั้นแหละ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สะพอนก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้เด้อพี่น้องพบกันคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีพี่น้อง